ครับอีพ่ออีแม่ทั้งบ้านได้พบกันแน่นอนครับกับพระเอกเสียงก้อนท็อปนารากรนะครับผม
อยู่บ้านนาดีๆไม่น่าเอาหีมาทรมาน
นะครับ
บอแมนมากสิครับไอ้
เจอนักตีหำยานทรมานหีหนู
โอ้
โอ้
ยเนาะ
มันหยัง
โพโลเพเล่ออกมา
เอา ออกมาเพราะไรตีสัน
ขันออกมาก็เว้าหารถเนาะแนวนั้น
วะ
มื้อนี้เพิ่นไล่สดอยู่เพิ่นบ่ให้เว้าคำหยาบเข้าใจบ่
ไปบอกคำหยาบ
แมนครับ
แม่น
ทรมานหีหนู
เฮ้ อีหยังก่อครับ
อันนี้อันนี้บ่หยาบหรอแม่นบ่นี่
ทรมานหีหนู
อีหยังก่อ
หีแหละมึงไง
เออนั่น
โอ้ย หืมกับว่าว่าหืมดีๆเดี๋ยวนี้ก็หืมรู้เรื่องจีเนาะ
โอ้ย
ที่
ยังไปถามซ้ำๆอยู่นะเจ้าก็ได้
เอ้า อันเป็นผู้ใดมาแต่ใสครับ
เออถามแล้วแม่เราเป็นผู้ใดมาจังไหนมันไปหยังมา
พอลุง
เฮ้ยพอลูกเอียงแม่ป้ากันทั่ว
หยัง
เอ้าแม่ป้าตี
เอ๊ะ
โอ้ยกะ
บ่แม่นเด้
ว่าจะยินข่าวหมอลำเสียงเจียวเพิ่นรับสมัครออดิชั่นสันดอก
แมนอยู่ครับผม
ก็เลยเห็นพาหลานสาวมาสมัครร้องเพลงสันดอกค่ะ
โอ้ยข่อยตกใจเบิดข่อยว่ามันเจ้าสิมาออดิชั่นเอง
โอ้ยเสียงคือขี่กูบ่หลอกขดแม่มันดอก
แมนอยู่ครับ เจ้ามีหลานสาวเสียงดีจะติครับ
เอามีแหละเนาะอุ๊ยตัวเล็กน้อยได้ละเสียงดี ดีเลยตัวละ
มันสิดีคักดีเนี่ยแต่มันดีได้ไผเดี๋ยวนี้
กูจะบอกเด้อ
ว่าเจ้าไหนครับยาย
นางเอกแต้วสุกัญญากับสู่เสียงมันบ่ได้สันตัว
ว้าย ป้าดสิเว่าคักเว่าเนี่ยเอ้าเว่าจังสันผมคืออยากเบิ้งเถอะเดี๋ยวนี้ครับ
จากเบื้องปฏิ
เอิ้นหลานเจ้าไม่พวกผมเบิ้งดูครับ
ลาออกมาหาป้านี่ล่ะ นี่เห็นบ่งามกระดอสันตัว
โอ้
โอ้โห
ผู้งามอีหลีพี่น้อง
เอ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ่เอาสวัสดีน้องก่อนก็ได้ดอกแล้ว
ว่าผู้งามอีหลีเดี๋ยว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 
มาพี่เจ้ามาพี่เจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้
จัก
ป๊าด
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่นซื้อเสียงเรียงน้ำมาจังไหนอายุจักปีแล้ว
ออกไปได้ละ
ชื่อน้องข้าวปั้น อายุสิบสามปี
โอ้ น้องเข้าปั้น
งาน
สื่อน้องเขาปั้น
อายุยังหน่อยพี่น้อง
อีหลาเรียนอยู่โรงเรียนใดลูก
อยาก
โรงเรียนบ้านเชียงวิทยาจ้า
บ้านเชียงวิทยาเมื่อนี้อยากมาออดิชั่นอยากมาอยู่น้ำทีมงานหมอลำเสียงแจ๋วตีลูกหล่ะ
แม่นจ้า
โอ้มาเป็นแต่อ่อนซ่อนเถอะพี่น้องเอาใส่ล่องเบิ่งดูเอาเพลงใดมาออดิชั่นมื่อนี้
ฝันของอ้ายมีไผเป็นนางเอกจ้า
นั่น
ฝันของอายมีไผ
ฝันของไอ้มีไผเป็นนางเอก
แมน
เอาลอกเบิงกับ
กันอยู่นี่ละเฮา นำผ้า ศิลปินศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานบ้านเฮาให้มันเติบโตไปยิ่งขึ้นนะครับคือจังพอจังแม่เฮาผ้าเฮ็ดเด้อนะครับ
แต่ว่า
ขอบคุณนะครับ
แต่ว่ามาตั้งแต่เห็นร้องเพลงคู่กันนี่ บ่ท่านเห็นกอดกันจักเทียได้คือว่าคิดฮอดกันเนาะ
โอ้ย เอาละ
พี่พี่อัน
เอากอดกอดซื่อๆแหม
มัน
อันสิว่าให้ฟังครับขออนุญาตครับผมอันอันว่าเรื่องกอดนั้นเขาเขากอดกันตั้งแต่อันมาหอดแล้วครับ
ครับ กอด กอดกระสร้างเขาบ่เห็นแหม เขาอยากเห็นอยู่หมองนี่แหมเจ้าของไปกอดอยู่ผุนในห้องไปสิไปเห็น
เอาจังซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวยางลงไปข้างห้างนี่สิกอดกันคักๆให้เบิ่งโอเคป่ะครับ
กอดซื้อๆค่ะ กอดเนี่ยค่ะจังน้อยเอาหนีเว้นช่องว่างให้เอาเหนียว
โอ้ยเนาะ
โอ้ย จะเป็น
สิ
แต่งดีดีดิ
สิบ่ให้โอกาสแบบมีความเขินความอายกันเนี่ยตี
มันมันเอา
น้อยเดียว
น้อยเดียวบ่
น้อยเดียวค่ะ โอ้
เดี๋ยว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 
เอา
เอาเดี๋ยว
คือจังมาสามคนบัดนี้ก็มีสองคนแล้วเริ่มผมละตี
เดี๋ยว
บ่ท่านหอดคิ้วบักลา
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มาบักลาไปถามกันเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาแล้วมาเลย
มามามา
โอ้ย
เด็กหน่อยทั้งไหนลงบ้านมาแต่ไสนี่ อันแม่ลูกพ่อใหญ่เสียไล่บ่น้อยเนาะ
บ่ได้มาบ่ได้มา
โอ้ว่าได้มาเพราะมันจอบเบิ่งอยู่ในไลฟ์สดอยู่บ่
มาผู้เดียวบ่ได้ งานด่วนครับพี่น้องงานด่วนด่วนอีหลีครับ นอนตื่นนอนตื่นขึ้นตื่นไปลูกอันไปไล่สวนน้ำพิษเดียวเนี่ยหัวกระตื่นอีเอียงก็ครับพ่อกันเลยว่า โอ้ย
ค่ะพี่น้องเมื่อนี้ศิลปินรับเชิญของเฮานะคะ หัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลินน้องท็อปนารากรเมื่อนี้ มาเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งคนนะก็คือน้องเต้าหยองระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะเมื่อนี้ต้องขอบคุณหลายๆดีใจหลายเมื่อนี้พี่น้องมาตุ่มมาโฮมเอากันค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจครับดีใจคือกันที่ เอื่นได้ว่าอันบ่ได้ให้ผมหรือน้องมาซอยดอกเป็นเกียรติมากที่พี่แต้ว เรียกพวกผมกับน้องมาดูความสำเร็จดีกว่าจริงๆครับวันนี้
อุ้ยเรียก
เป็นเทื่อแรกเด้ผมได้มาสำนักงานหมอลำเสียงแจ๋วได้มีโอกาสได้เห็นระบบการทำงานบ่ว่าจะเป็นหลังบ้านหรือหน้าบ้านก็สร้าง
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินทุกคนแล้วก็ขอชื่นชมอาจารย์นักดนตรีมากๆครับผมว่าดูแรงดูแห้งว่าอาจารย์ดนตรีแบบแน่นแห้งครับผมชื่นชมมากๆหมายถึงว่าหุ่นหุ่นแน่น
แน่นแน่นนี่คือ หุ่นเนี่ย
<laughs> บอแมนครับผมหมายถึงว่าเล่นดนตรีได้แน่น
ไม่เป๊ะเป๊ะ
โดยเดี๋ยว
แห้งครับ
จริงๆครับเป๊ะจริง
โดยเฉพาะมือกลองแน่นก็มู
เป๊ะจริง
ๆเออ
บอกบอกได้เลยว่า อุ่นใจครับอุ่นใจแทนท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ได้เซ็นสัญญาจ้างหมอลำเสียงแจ๋วไว้เมื่อนี้ผมได้มาเห็นมาฟังโดยตัวเจ้าของแล้วว่า ดีแห้งครับขอให้เอ่ยมีแต่ความสำเร็จยิ่งกว่านี้เจ้าภาพที่จ้างไปอุ่นใจ
ค่ะ
คุณได้จ้างหมอลำอีกหนึ่งคณะที่ มีคุณภาพมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเอาให้น้องสองคนเขาไปพักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะส่งมอบความมวลความซืนฮะ
เอาสิซะเอ้ย อันเฮียออกไหลว่าสิไปเติมน้ำจักหน่อยมันห่อนมันเฮียมันออก
เติมน้ำ
เติมน้ำอยู่มื้อนี้สิอยู่เป็นกำลังแรงใจบ่ทันได้กลับสิอยู่น้ำเอื่อยเบิ่งเอื่อยครับ
น้ำยัง โอเคโอเคค่ะ
โอเคครับขออนุญาตขออนุญาตพี่น้องทั้งไลฟ์สดเด้อนะครับบูธจักรพันธ์กับพี่ท็อปนารากรขออนุญาตนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวส่งกันต่อครับน้องน้องหยองเนาะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นมือสั่นเสย เอาไปทางไหน
<laughs> เอาเป็นว่าบ่เป็นการเสียเลยว่าเสียเวลาค่ะพี่น้อง
มารับเสียกูแม่แล้วแล้ว
เโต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 เสียค่ะ
เฮ้ย เราไม่เสเบิดโอ้ย
อัน
เอา
สวัสดีค่ะเสียค่ะ
เบิดเสีย
สวัสดีค่ะเสีย
โอ้ย
เอา
เออ
เสียค่ะ
ไม่น่ะ
เป็นจังไรบ้างคะเสียร้านดิฉันเปิดโล่งแจ้งมวนสนุกโหดีบ่คะเสีย
สนุกอยู่เว้ย แต่ว่าเสียนะอยากได้สาวนางดิ่งมานั่งเป็นหมู่จากสองสามคนนะ
สาวนางดิ่ง
แม่น
โอ้โห เสียหมักรุ่นใดคะเสีย เสียหมักรุ่นใดคะเสีย
เอาเอาเอาซิ่งซิ่งมีมานำเสนอ
เนี่ย
อ้ออ้อโอ้ย
มา
กูบอกเลยว่า
ตรงสเปคเลยทีเดียว อันโนโน มานี่นะลูกมานี่นะ อันไปพาเด็กหน่อยอ้ออมาให้เสียจากคนเนี่ยล่ะไปเร็วเร็วเร็ว
เราใส่
ลาหอดที่โถแล้ว
เสีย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 ใส่ใจเนี่ยเร็วๆมา
เออ เลย
มามามาไว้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 เสียค่ะ
เสียเด็กไปแล้วเสียเสียเบิ้ง
เสียคุยกับน้อง
เสียค่ะ
โอ้ย เอา
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย รุ่นนี้เอาพูดไปกวนบักม่วงไป
นั่งก่อนกระเสียน้องน้องทำงานอาจจะนานแล้วน้องเล็กเก่าไปหน่อย
เอา
เฮ้ย
<laughs> ให้น้องได้
กูมาหาสาวนั่งดิ่งได้กูไม่ได้มาเลี้ยงอ้อยกับสร้าง
โอ้ยเสียค่ะ ให้น้องได้มีโอกาสตบแป้งจักหน่อยนะคะเสีย สนใจบ่คะเสีย
รุ่นนี้ตบได้กับไปอยู่ดอกไปหาผู้ไม่มากว่าเอาดอก
เฮ้ยความเบิ่งขาพุ่นเป็นเขือบอยู่
หนีหนีเอาไปแบกปุ๋ยพุ่น
แต่แม่มันเลี้ยงมากเลี้ยงแทนให้ ปักได อีเด็กไม่อยู่ใส่
เอาดีๆนะ
อยู่หลังล้านจ้า
ไปเอิญอีเด็กไม่มาให้เจ้เขาบ่มักรุ่นแก้ปุ๋ยไปหนี
เจ๋เด้อ
เราเสียเขารอดรอดเรื่องไหม
ไป อัน
เออ
แต้วลูกแต้ว
จัดการ
แต้ว
มันสิหาไฟไม่เข้ามาลูกพี่
มา มานี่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 
เทคล้าน
มึงก็ยิ้มแย้มแจ่มใสในอีห้าต่ำมึง แม่สิพามาหาเงินนี่ลูกมา มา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 อัน มาแล้วค่ะเสียขา
เจ๊เจ๊ นมเจ้าออก
โอ้ย มันบ่เอิญโน้มอีหามึง
หยัง
ลักจับเซิง อันเสียขา อันนี้มาใหม่สดๆเลยค่ะเสียส่งตรงจากภาคกลาง
งามวะ
สดแท้ตัว
น้องแต้ว อันนี้ค่ะเสียขา
เงินเยอะเว้ยเสียเงินเยอะ
คุยกับน้องอย่ามาไว้ไว้อีหานี่ก็ได้ มึง
อุปาท
อีกแล้ว โอ้ย เป็นจังไรค่ะเสียขา
โอ้ยชื่นใจ เสียชื่นชม
เงินห้องอยู่ขวกขวกบักเสีย
ผู้หญิงคนนี้เท่าใดวะ
โอ้ย
เสียใจบ่อัน
ว้ายได้ยินบอกเงินเสียใจบ่อันอันเสียคาคันตกลงปรงใจซื้อขายเงินมาของไปค่ะเสีย
เสียยอมใจบ่อันแต่ว่าเสียขอจุ๊บจักบาท
เอาเลยเสียหอมาเลยเสียหอมาโหลดเสียหอมาเอา
หยุดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
หยุดเลย
เอามันมาทำไมเอา
มึงหยุดเดี๋ยวนี้
เอาไม่หนังระบาด
เป็นไปวะ
มึงจะสิยังไง
เอา
เดี๋ยวมึงเจอกูเลยเดี๋ยวพี่กูจะจัดการ
เอาหิมะหิมะหิมะ
หยุด
โอ๊ย
หยุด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 เดี๋ยวนี้ อีเจ อีห่าเอ้ย
ใจเย็นเสียใจเย็นใจเย็น
อีหนาปลอม
อ้าวป้าดอีเนี่ยมาด่ากูคักกูแน่แท้บัดนี้ คันว่ากูหน้าปลอมมึงกับกูมันกับมาปลอมลื่นกันดอกเว้ย
หยุดเดี๋ยวนี้อีเจ อีห่าคนจังมึงน่ะต้องเจอกันกับกูเท่านั้นเว้ย ป้าเธออีห่ามึงเอ้ย ปานนั้นตัวพวกกูว่าสิมาเหตุงานปัจจัยพาพวกกูมาขายตัว
บ่ได้ จังไรกับบ่ได้
ถึงแม้ว่าพวกกูสิทุกข์สิยากพวกกูมาขายตัวเว้ย
บ่ได้กูรับงานแล้วแล้วลูกมาลูกมามา
กู กูมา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 กูมาอยู่กูมาอยู่แล้ว
โอ้
ใส่ละเกือบกูโอ้
ตังเอฟมานึงอีแก
โอ้ยเสียค่ะ
มึงเห็นแบบนี้มึงหมายความว่าอย่างไรวะ
เสีย อัน ว่าเป็นอย่างค่ะเสียค่ะ เจเคลียร์ใดเจเคลียร์ใด
มึงมาต้องเคลียร์อย่างทั้งสิ้น ได้เมื่อกูบ่ได้น้องแต้วอันวะ
ใจเย็นกับเสียใจเย็นกับ
สัว
เสียใจเย็น
เอาอีกกระเทยนายโยดไปย้องเลย